วัสดีครับ
เดี๋ยวผมก็จะถือโอกาสถ่ายให้ดูทางเข้าปากซอยเลยนะ สำหรับเพื่อนๆที่ ขับรถมาตามถนนเทพารักษ์นะครับ มุ่งหน้ามาทางศรีนครินทร์นะ ก็จะเป็นเส้นนี้ แต่ถ้าใครมาจากศรีนครินทร์ก็จะต้องเลี้ยวมาแล้วมาเลี้ยวกลับนะครับ ก็อันนี้ก็ชัดเจนครับ จุดกลับรถข้างหน้าบ้านเนี่ยว่าถ้ามาจากศรีนครินทร์ก็จะเห็นป้ายบริษัทซีเกตนะตรงนี้เป็นที่กลับรถพอดี พอเรากลับจากหน้าบริษัทซีเกตมาก็จะเป็นโรงแรมยามาโต้ครับ โรงแรมยามาโต้ก็อยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้นะ ทีนี้ มันก็จะมีคล้ายๆกับตลาดนัดมีอะไรอยู่แถวๆหน้าปากซอยนะครับ พอเราสังเกตว่าเรือยามาโต้มาปุ๊บก็จะมีป้ายเซเว่นอีเลฟเว่นนะ ป้ายเซเว่นอีเลฟเว่นก็เตรียมชิดซ้ายนะครับ ก็จะเลี้ยวตามรถที่เข้าซอยข้างหน้าละ เดี๋ยวเราจะเห็นป้ายชื่อซอยครับเนี่ยตรงนี้ชื่อซอยศรีสมิทนะ ติดขี้ฝุ่นที่กระจก นี่ครับ ซอยศรีสมิทนะเราก็เลี้ยวเข้าไป นะครับมีเซเว่นอยู่ปากซอยนะครับ เราก็เลี้ยวเข้าไปเลย อันนี้ก็ตรงเข้าไป500 เมตรครับบ้านก็จะอยู่ทางขวามือนะ จุดสังเกตก็คือมันจะเลยเว่นไปอีก1ซอยนะครับ1เซเว่น พอพ้นไปอีก1เซเว่นแล้ว ก็จะมีโลตัสโกเฟรชอยู่ ข้างซ้ายครับ พ้นจากโลตัสก็ เลี้ยวขวาเข้าบ้านเลย ตรงข้ามบ้านมี ร้านขายของชำกับต้นมะขามอยู่เนาะ ถือโอกาสถ่ายเลยรอบนี้ สำหรับ เพื่อนๆที่จะเข้ามาแล้วก็เผื่อเข้ามาไม่ถูก ทีนี้ก็มีไกด์พา วนดูละว่าเนี่ยเข้ามาจะเจอสภาพบรรยากาศประมาณนี้นะ จากถนนใหญ่เข้ามา500 เมตรขวามือเป็นตัวบ้านนะครับตอนนี้การจราจรติดขัดนิดนึงเพราะติดจักรยานนะ เลยดูว่า500 เมตรมันทำไมมันลึกจัง จริงๆก็ไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะครับซอย จริงๆข้างในมีเยอะนะ อ่ะตอนนี้ข้างซ้ายมือก็จะเห็นป้ายโลตัส นะครับโลตัสโกเฟส นะคลิปนี้ท่าทางจะได้ประโยชน์กับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเข้ามาครั้งแรกเนาะ จะได้ ไม่ต้องกลัวหลง